อ้าวแล้วก็ขอซีโร่รวมมาสวัสดีครับผมโยโย่นะครับซึ่งวันนี้ก็อยู่ในช่วง Nolsyln รีวิวของอีกเช่นเคยนะครับผมนะโยโย่นะครับซึ่งวันนี้เรามีโมเดลตัวใหม่มาอีกแล้วอีกเช่นเคยนะครับมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นทางด้านของตัวละครที่มีชื่อว่า Runa Shirakawa ในผมจากเรื่อง Kimizero นั่นเองนะครับก็เป็น Anime เรื่องหนึ่งที่ออกมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งตอนนี้ออกมาแค่ สิบสอง ตอนนะครับก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีออกมาอีกหรือเปล่าแต่ผมรับประกันว่ามีออกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันยังมีอะไรให้เล่าอีกเยอะนะผมว่านะโอเคอันนี้เป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับก็เดี๋ยวจะมา unbox กันเลยนะครับซึ่งตัวนี้ผมได้มาจากร้าน Spy Toy นะครับซึ่งมันได้มาในราคาที่ค่อนข้างพิเศษนิดนึงนะครับก็ต้องขอบคุณน้องของร้าน Spy Toy ด้วยนะครับ Spy Mania Toy นะครับสามารถไปสั่งซื้อกันได้นะครับใน Shopee Instagram หรือว่า Facebook นะครับก็แนะนำเลยเป็นร้านที่ดีมากๆอีกร้านหนึ่งนะครับ Figure โมเดลต่างๆผมว่าเป็นร้านที่ส่งเร็วแล้วก็ค่อนข้างมีคุณภาพนะครับค่อนข้างค่อนข้าง official ระดับหนึ่งนะครับค่อนข้างเป็นทางการนิดนึงนะร้านนี้ค่อนข้างดีครับ คุยได้คุยสะดวกนะครับนี่เขาไม่ได้มาขายนะครับไม่ให้ผมมาขายนะแต่ว่าอยากแนะนำทุกคนนะสำหรับใครที่ชอบโมเดลหรือ Figure แบบผมก็แนะนำว่าร้านนี้ก็แนะนำอีกนะครับ ก็แนะนำเลยโอเคเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยด้วยใช้การคัตเตอร์นะครับเหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันทุกคน เอ เอส เอ็ม อาร์ Let's go อ่าก็หลังจาก unbox เรียบร้อยนะครับซึ่งในรอบนี้ unbox ค่อนข้างง่ายเนาะอ่าค่อนข้างง่ายทีเดียวนะครับ โอเคใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นในการ unbox ครับกล่องนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมา unbox ข้างในกันจริงๆเลยว่าจะเป็นยังไงนะผมไปเลยมาดูกันนะครับผมก็ยังไม่ได้ดูเลยนะเพิ่งแกะเมื่อกี้กับทุกคนเลยนะครับนี่ อ่าฮ่า มาแล้วผมมีโฟมแผ่นกันกระแทกค่อนข้างหนาในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับหนาปึ๊กเลยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวมาแกะเลยนะครับ อ่า ลองมันอย่างดีเลยนะครับ อึ๊บอ่า มาละ <laughs> ก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะโอเคปึ๊บปึ๊บขออนุญาตดึงออกมานะครับอ่า สำหรับกล่องนะครับผมว่าค่อนข้างใหญ่อ่าตามคอนเซปต์นะครับคอนเซปต์ของ Spy Toy นะครับก็จะมีการ์ดมาให้เรานะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าการ์ดเอาไว้ทำอะไรนะครับ ผมได้มาหลายใบละโอเคเดี๋ยวเราก็เก็บไว้นะครับผมก็ยังเก็บไว้อยู่เนาะโอเคขออนุญาตเคลียร์โต๊ะสักครู่นะครับ อ่าเรื่องมันก็มาแล้วผมก็เดี๋ยวจะมา unbox กันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับโมเดลตัวนี้เนาะซึ่งถ้าเปรียบเทียบขนาดกล่องนะครับถ้าเทียบกับผมเคยซื้อตัวหนึ่งมานี่ ค่อนข้างต่างกันนะครับ อันนี้เหมือนจะโมเดลตัวนี้จะมีความสูงกว่านะครับ ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเทียบโมเดลกันแล้วเนี่ยทางด้านของ อะไรนะครับเนมโจนะครับ ก็จะเล็กกว่าค่อนข้าง ระดับหนึ่งเลยแหละเนาะประมาณนี้สำหรับเทียบเทียบความความสูงกล่องนะครับ ซึ่งข้างในจะเป็นไง เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ let's go ซึ่งถ้าถามว่าทำไมผมถึงซื้อ Figure ตัวนี้นะ เพราะว่าผมเพิ่งดู หนังเรื่องนี้จบไปแล้วนะของ Kimizero นะครับอ่าบอกเลยว่าเป็นหนังที่ดีมากๆผมไม่ใช่หนังดีเป็นเรียกว่าซีรีส์แล้วกันเนาะเป็นซีรีส์ค่อนข้างดีมากๆอีกซีรีส์หนึ่งนะครับ เป็นแนวมัธยมปลายนะครับ คล้ายๆเรื่อง โคมิซังเลยนะทุกคนเคยดูนะครับใน Netflix เนาะคล้ายๆโคมิซังเลยนะครับ แล้วก็แนวๆนั้นเลยก็คือเป็นการเล่าเรื่องของมัธยมปลายกับความรักความแอบชอบกันอะไรอย่างนี้นะครับ ความได้รักคนที่สวยงามกว่า หรือว่าแบบเป็นเด็กติ๋มผู้ชายก็จะติ๋มหน่อยผู้หญิงก็จะแบบดูร่าเริงนิดนึงนะครับ เป็นสาวแก้วอะไรประมาณนี้ ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างฮิวใจระดับหนึ่งเลยนะครับ บอกเลยว่าในปิดเทอมนี้แนะนำให้ไปดูกันเนาะเพราะว่าใช้เวลาดูค่อนข้างแป๊บเดียวนะครับ ตอนนึงประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีนะครับ แล้วก็มีแค่สิบสองตอนนะปัจจุบันนะครับ ก็ในอนาคตผมเชื่อว่ามีอีกนะครับ เพราะว่าเห็นว่าผู้พัฒนาก็กำลังคิดว่าจะทำในภาคสองอยู่นะครับ ประมาณนี้นะจ๊ะโอเค ปั๊บปั๊บ อึ๊บอึ๊บอ่า เรียบร้อย ไอ้ย่า นี่ครับผม ก็จะเป็นเรื่องของ Runa Shirakawa นะครับอ่าเป็นเวอร์ชันของ Swimming Suit เนาะหรือว่าชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับถ้าถามว่าทำไมถึงซื้อเวอร์ชันชุดว่ายน้ำมา ผมซื้ออีกเวอร์ชันหนึ่งมาเหมือนกันเนาะเป็นชุดนักเรียนมปลายนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าในชุดอันนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างชอบเนาะ ผมไม่เคยซื้อชุดแบบอันนี้ของที่มันเป็น Anime ที่ผมดูจริงๆเลยเนาะเพราะว่ามันไม่มีนะครับ แล้วก็อันนี้เวอร์ชันแบบนี้มันมีแบบอ่าถ้าสมมติเราจะเลือกซื้อในเวอร์ชันที่ที่แบบว่าไม่ใช่ของ fan art อะเข้าใจป่ะเอออย่างเช่นอาเบโดอย่างเงี้ยอาเบโดของของผมที่ผมซื้อมาก็จะเป็น fan art เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็นอยู่ในซีรีส์จริง ๆ เลยนะครับ อยู่ในตอนประมาณตอนที่น่าจะตอนที่สี่ไม่ก็หก น่าเหมือนจะเป็นตอนที่สี่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ทางด้านของ Runa ก็ใส่ชุดนี้ประมาณสองตอนนะครับ ตอนแรกๆ แล้วก็ตอนเกือบท้ายๆเลยแหละ ก็รู้สึกว่าเออมันอยู่ในซีรีส์จริงๆ ก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าสะสมดีนะครับ แล้วก็ได้มาในราคาที่ถูกด้วยนะครับ ประมาณนี้โอเค unbox กันเลยนะครับ อันนี้เล่าไปคุยไปเนาะสบายๆนะทุกคนไม่อยากให้ซีเรียสกันมากนะครับ ไม่อยากให้แบบว่ามาซีเรียสเรื่องว่า Figure ตัวนี้โมเดลอะไรประมาณไหนสเกลไหนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้วัดขนาดนั้นนะ ประมาณนี้อยากให้มาดูแบบชิวๆกันนะครับ ช่องผม บางทีมันก็ชิลเกินเนาะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะขีด ปึ๊บ อ่ะดูที่อันนี้ก่อนเลย คล้ายๆกับทางด้านของชิโรกาเนะโนเอลนะครับ คล้ายๆกันเลยนะ โมเดล เอ้ยทางด้านของกล่องที่เอามาปิดเนาะ คล้ายๆกันเลย ค่อนข้างคล้าย ใช่เลย คล้ายๆชิโรกาเนะโนเอลเลยนะครับ ที่ผมจะรีวิวไปเนาะ โอเค ปึ๊บปึ๊บอ่า ไม่ใช่มาเป็นแยกส่วนเนาะ เพราะว่าน่าจะเป็นแค่โมเดลเดียวนะครับทางด้านของตัวนี้ อ่า ใช่เลย นี่กล่องแบบนี้เลย คล้ายๆของโนเอลเลยนะครับ โอเค unbox กันเลยนะครับ ผมชอบนะมันง่ายดีนะฮะ ปั๊บ มับ อ่า เฮ้ย ดูดีอยู่นะว่าไปนะครับ โอเค เอ้ย มันต้องมีฐานด้วยไหมอ่า มีฐานครับ มีฐานให้ด้วยเนาะ เป็นฐานแบบ อ่า เหมือนจะเป็นอะคริลิกใสนะครับ เป็นสีฟ้าๆออกทะเลนิดนึง เพราะว่า ถือว่าทำได้ดีนะครับ ถือว่าค่อนข้างคุมธีมความเป็น swimming suit แล้วก็ความเป็นทะเลนะครับ ริมหาดทรายอะไรประมาณนี้ โอเค ซึ่งเขาก็ติดเทปมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดข้างในกันนะครับ ขออนุญาตสงวน Figure ไปก่อนเนาะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาดูฐานกันก่อนนะครับ ค่อยๆไปทีละ step เนาะ ป๊อป ปึ๊บ อื้อหือ แน่น อ่า ได้ละ โอเค อ่า เป็นอะคริลิกใสนะครับ ซึ่งข้างใต้ก็มีเขียนเป็นทางด้านของ อะไรนะ อ่า เป็นลิขสิทธิ์เนาะ ข้างล่างมันเหมือนจะเขียน สักอย่าง เห็นไหม นี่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  อ่า ประมาณนี้ ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร อ่ะ ก็จะมีติด นะครับ เอาไว้เป็นฐานรองนะครับ โอเค มาดูทางด้านของโมเดลกันบ้างนะครับ ทางด้านของ Figure ตัวนี้สูงนะ ค่อนข้างสูงเลยนะครับ สูงมากนะครับ อ่ะ หาไม่ทันไม่เจอนะครับ กลายเป็นว่าผมต้องไปเช็ครายละเอียดใน อ่า ในเว็บของ Spy Toy อีกทีนะครับ ก็คือโมเดลตัวนี้นะครับ สูงประมาณ ยี่สิบสองจุดเจ็ด เซนติเมตร ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเทียบกับขวดน้ำ สมมุติ อ่า เดี๋ยวปิดแบรนด์ก่อน อ่ะ ขวดน้ำขวดหนึ่ง นี่ นี่คือผมตั้งเลยนะ นี่คือผมตั้งแบบตั้งเท่ากันเลยนะครับ นี่ ประมาณขวดน้ำขวดหนึ่งเลยนะครับ นี่ขวดน้ำแบบอันเนี้ย ขวดน้ำปั๊มอ่ะ เออ ขวดน้ำปกติอะครับ หกร้อยมิลลิลิตร ใช่ใช่ครับ ประมาณขวดน้ำหกร้อยมิลลิลิตรนะ ความสูงนะจ๊ะ ค่อนข้างสูงนะครับ ผมไม่เคยซื้อ Figure สูงขนาดนี้มาก่อน โอเค เรามาลอง unbox กันเลยนะครับ โอเค แล้วก็อีกเหตุผลที่ผมซื้อนะ เพราะว่า อ่า ความเป็น Runa นะครับ ค่อนข้างน่ารักนะครับ เป็นตัวละครที่น่ารักนะครับ นิสัยดี แล้วก็ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผู้เขียนนะ เขียนออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ถือว่าเขียนได้ดีนะครับ เขียนได้ เขียนได้เขวดี ผมชอบนะครับ ปึ๊บ โอเค อึบอึบอ่า เนียนนะครับ เนียนมากนะครับ นี่ ค่อนข้างเนียนเลยระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับ มันจะมีความแบบว่า ถ้าสมมุติว่าด้วยความเป็นทะเลผมว่านะ คือมันเนียนอะทุกคน เนียนค่อนข้างเนียนเลยเนาะนี่ประมาณนี้ดูรายละเอียดนิดนึงนะ อ่ะเดี๋ยวเขาจะถ่าย insert ให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะโอเคประมาณนี้สำหรับเรื่องของ Shirakawa เอ่อ Runa นะครับ อ่าประมาณนี้แล้วก็มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างแรกก็คือผิวนะครับ ผิวของโมเดลตัวนี้ค่อนข้างเนียนนะครับ เนียนมาก เนียนแบบเนียนกริบเลยนะครับ ใช่ค่อนข้างเนียนมันไม่มีขรุขระเนาะไม่เหมือนตัวอื่นๆนะครับ แล้วก็ผมนะครับทำออกมาค่อนข้างดีนะครับ อ่าค่อนข้างรายละเอียดไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็น swimming suit ด้วยแหละมั้งมันก็เลยมีรายละเอียดค่อนข้างไม่เยอะมาก แล้วก็มีรายละเอียดตรงหน้าอกนะครับ นี่ตรงหน้าอกก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ เห็นไหมนะ อึ๊บ ขออนุญาตนะ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะปึ๊บปึ๊บนะครับ ก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ซ่อนไว้อยู่ข้างในนะครับอ่ะ ถ้าเห็นไหมไม่เห็นเดี๋ยวผมจะถ่ายโมเดลอ่าถ่าย insert ให้ดูอีกทีเนาะโอเคประมาณนี้ แล้วก็ ทางผิวนะผิวเนี่ยมันไม่ได้ขาวล้วนนะครับ ไม่ได้เป็นผิวขาวล้วนก็จะเป็นผิวแบบว่ามีชมพูนิดนึงตรง อ่าแถวๆตรงนี้ ตรงขาอะไรประมาณนี้ก็จะมีชมพูนะครับ ตรง ตรงก้นนะครับ ตรงท้ายนิดนึงแล้วก็ตรงเงาเป็น silhouette silhouette นี่แล้วก็มีตรงนี่มีความ เว้าๆนิดนึงตรงท้ายนะครับแหมให้ดูแบบเซ็กซี่นิดนึงประมาณนี้ตั้งใจแหละก็ดูเข้าใจดี แล้วก็มีความย้วยๆของหน้าท้องเหมือนกันนะครับ เห็นไหมเนาะ นี่มีความย้วยๆของหน้าท้องเหมือนกันนะครับกับตัวนี้นะครับโอเค แล้วก็เป็นโมเดลนะครับถ้า pose แบบกำลังรวบผมอะไรอย่างนี้เนาะ ทำออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็ถ้าผมเอามาติดกับอันนี้ประมาณนี้นะครับ นี่เลย ดีนะครับค่อนข้างดีมากนะครับ สูงนะครับเป็นโมเดลที่สูงมาก สูงในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับของ Runa นะครับ ไอ้ย่าแต่ความคล้ายๆใน Anime เลยเนาะมีความน่ารักนิดนึงด้วยนะครับนี่ตาใสๆตาน้ำออก เขาเรียกว่าน้ำเงินน้ำเงินนิดนึงฟ้าๆนะครับ เป็นสีทะเลนะอ่ะแล้วก็รายละเอียดของทั้งของสีสันต่างๆทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับอ่าเนียนเนียนทุกอย่างเลยนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ แต่ก็เดี๋ยวไปดู insert กันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับโมเดลตัวนี้ ไปกันเลย
ラララ Love you love you love you tender 見つめているの曖昧は嫌そばにいてずっとずっとそばにいるよ。ラララ Love you love you love you tender これが恋なんだね。教えてくれたあなたが君が僕にくれたもの。私でいいのかな、僕でいいのかな。戸惑うし立ち止まっちゃうし、もうチクチクしてキラキラして今愛おしく色づいてゆく世界。 Love you tender
เอาละครับก็จบไปแล้วสำหรับการ insert นะครับรู้สึกว่าเป็นไงบ้างทุกคนมีความน่ารักมีความโมเอะนิดนึงเนาะสำหรับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นโมเดลที่ค่อนข้างสวยงามระดับหนึ่งเหมือนกันนะผมเพราะว่าอย่างแรกเพราะว่าพอมันดูสเกลแล้วมันดูเป็นสเกลที่สูงนะมันก็เลยดูค่อนข้างแบบว่าค่อนข้างดูดีในระดับหนึ่งเลยเนาะถ้าเทียบกับตัวอื่นที่ผมซื้อมาเนาะ ซึ่งสำหรับตัวนี้นะครับบอกเลยว่า ค่อนข้างดูดีนะครับน่ารักในระดับหนึ่งเลยทั้งของ โมเดล Shirakawa Runa ตัวนี้นะครับในเวอร์ชันของ Swimming Suit นั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจากลาไปนี้แล้วผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเป็นการสนับสนุนอะไรเล็กน้อยๆนะครับให้ผมนะครับโอเคก็ไว้มี Figure ตัวไหนใหม่ๆเข้ามาอีกก็จะมาซื้อแล้วก็ มารีวิวให้ฟังนะครับมารีวิวให้ดูกันนะครับต้องบอกเลยว่ากว่าจะผมจะรีวิวของได้นี่บอกเลยว่าค่อนข้างนานเพราะว่าผมค่อนค่อนข้างเลือกซื้อด้วยนะครับไม่ได้ซื้อแบบว่าตามเทรนด์อะไรนะค่อนข้างเลือกซื้อระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจากลาไปนี้ผมบ๊ายบายผม see you bro เจอกัน บ๊ายบาย